อ่ะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเจอกับพี่ OHdoggy อีกครั้งนะครับผม โดยวันนี้เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับ รายละเอียดของ patch ใหม่ที่เข้ามาในซีซั่นที่ ห้า นี้นะครับผมนะ ก็มีการอัปเดต patch เข้ามาในวันที่ ยี่สิบห้า เนาะวันที่ ยี่สิบห้า เดือน ห้า นะครับผม สองห้าห้าหก นะครับนะ อ่า ซึ่งมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมอย่างแรกเลยก็ในส่วนของปืนนะครับผมก็จะมี อ่าของแต่งใหม่มาของปืน อาร์ ยู เอส นะครับผมก็จะเป็นอ่า Tactical Flashlight นะครับผมซึ่งอันนี้มันน่าจะเป็นการอ่ารบกวนสายตาเวลาเราอาจไม่แน่ใจว่าจะเป็นตอนยิงแบบไม่เล็งด้วยหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตอนกดเล็ง นะครับผมกดเล็งปุ๊บเปิดไฟฉายกดถอน scope ปุ๊บปิดไฟฉาย น่าจะน่าจะนะ น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้ปลดล็อกให้ใช้งานนะครับผมก็ ในเร็วๆนี้แต่สามารถไปทดสอบได้ในโหมด training ของอ่าทั้ง เอ็ม พี และ บี อาร์ เลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นส่วนของตัวปืนอ่านะครับโอเค อันนี้ในของแต่งที่มีเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็ เราจะคุยกันแต่ในโหมด บี อาร์ นะครับผมนะเพจนี้นะครับผม OHdoggy จะคุยกันแต่แค่โหมด Battle Royale นะครับอ่ะต่อมาก็จะมีปืนใหม่ที่เข้ามานะครับผมปืน เอฟ เอฟ เอ อาร์ นะครับผม เอฟ เอฟ เอ อาร์ วัน นะก็ปืนนี้นะครับผมเป็นปืนตระกูล Assault Rifle นะครับผมที่มี fire rate แบบ เอส เอ็ม จี ไม่พอ damage ก็เสือกเป็น เอส เอ็ม จี ด้วยนะครับผมก็อ่า สามารถเอามาลูดระยะประชิดได้แต่ไม่แรงนะครับและยิงระยะไกลได้และก็ไม่แรงเหมือนกันนะครับแล้วก็มีแรงดีดแนวนอนที่ค่อนข้างสูงนะครับฟังดูแปลกๆใช่ไหมผมสรุปให้ฟังเลยนะครับ ยิงใกล้ก็สู้ยิงใกล้ๆก็สู้ เอส เอ็ม จี ไม่ได้นะครับยิงไกลก็สู้ เอ อาร์ ด้วยกันไม่ได้แล้วก็สู้ไม่ได้หลายกระบอกเลยแทบจะทุกกระบอกเลยด้วยซ้ำนะครับผมใครที่เอาไปยิงได้สู้ได้หรืออะไรอย่างนี้ให้คุณคิดไว้เลยว่าคุณเก่ง นะครับผมไม่ใช่ว่าปืนดีนะโอเคประมาณนี้เราเรามารอลุ้นกันว่า เมื่อมีปืนแดงเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวมันจะมี skin แดงเข้ามาเมื่อ skin แดงเข้ามาของปืนไอ้ เอฟ เอฟ เอ อาร์ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเนี่ย อ่ามันจะได้ buff ขึ้นมาหรือเปล่านะครับจากของแต่งที่ผมได้ลองทดสอบของแต่งของตัวปืนนี้ทั้งหมดแล้วนะครับผม ไม่รู้จะแต่งยังไงเลยครับผมนะก็ประมาณนั้นอ่ะพี่โอมีการแจกของแต่งให้อยู่ตลอดใน stream นะครับผมแต่กระบอกนี้ผมจนปัญญาครับไม่รู้จะทำยังไงให้มัน work นะครับนะก็ รอลุ้นนะครับผมในอนาคต และอ่ะ ไปในส่วนของการ buff nerf ปืนบ้างนะครับ เราสามารถดูได้นะครับผมที่มีลูกศรเด้งขึ้นเนี่ยอ่าไอ้พวกปืนที่มีลูกศรทั้งหลายเนี่ยนะลูกศรชี้ขึ้นเนี่ยไอ้พวกปืนเนี้ยได้ buff ทั้งหมด ถ้าเป็นลูกศรลงก็คือโดน nerf นะครับ ส่วนรายละเอียดของแต่ละปืนเนี่ย เอาจริงๆนะ ใน patch นี้ผมว่าไม่ต้องไปโฟกัสเลยก็ได้ เพราะว่าผมได้ไปลองทดสอบมาทุกกระบอกแล้ว อันนี้ก็ในส่วนของตามความคิดของผมนะ ความคิดส่วนตัวของผม อันนี้ก็เป็นในตามแนวแบบแบบฉบับพี่โอ๊ตเนี่ย ก็ จะสรุปให้ฟังว่า เมื่อวานเป็นยังไงวันนี้เป็นเหมือนเดิมนะครับ จบครับเนาะไม่ได้มีอะไรต่างกันเลยนะครับ เนาะประมาณนั้นนะ ก็ถ้าใครไม่เชื่อก็ไปลองทดสอบกันเอาเอง แต่ว่าในสำหรับพี่โอพี่โอให้คำตอบแบบนี้เลยว่าเมื่อวานเป็นยังไงวันนี้เหมือนเดิมนะครับ โอเค ต่อมานะครับ ที่ไม่เหมือนเดิมนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ skill นะครับ skill มีการปรับในส่วนของ Shockwave นะครับผมโดน nerf แล้วนะครับ skill นี้นะครับผมโดน nerf เรียบร้อยนะครับ แต่ nerf ก็ nerf ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็คือ อ่าถ้ายังไม่ได้อัพ skill เนี่ยยังไม่ได้อัปเกรด skill ให้เป็นสีม่วงเนี่ยอ่าจะใช้ได้ หนึ่ง ครั้งจำกัดแค่ครั้งเดียวก็คือเพดานมันจะ stack ได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ แต่เมื่ออัพ skill แล้วก็จะมีสอง stack นะครับผมใช้ได้ สอง ครั้งนะครับอ่า ประมาณนี้แล้วก็ damage ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่อาจจะเบาลง สิบ หน่วยนะครับ เท่าที่ไปลองมาจาก หกสิบ เป็น ห้าสิบ นะครับอ่าแล้วก็ตัวเลขไม่แน่นอนนะครับ มีบางคนบอกผมว่า ยี่สิบห้า ซึ่ง ระยะที่ผมใช้ประจำเนี่ย ที่ผมกดแล้วแม่งเอาชัวร์ๆนะครับ ผมก็ไม่ได้ทดสอบว่าระยะห่างโดนเบาไหม ระยะใกล้โดนแรงขึ้นหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ แต่ว่าถ้าที่ผมใช้มาทั้งหมดเนี่ย ผมใช้ได้ damage ครั้งละ ห้าสิบ ตลอดเลยนะครับ ทั้งอัพ skill ทั้งไม่อัพ skill อันนี้ไม่แน่ใจว่าอ่าอันนี้มันคือ nerf ด้วยใช่ไหมอ่าก็ไม่รู้นะ ก็บางคนบอกว่าก่อนหน้านี้มันได้ แปดสิบ พี่ แล้วตอนนี้มันเหลือ ห้าสิบ อ่า อันนี้ก็ไปลอง test กันเอาเอง ถ้ามีคำตอบที่มันชัดเจนหรืออะไรอย่างนี้ที่มีคนไปทดสอบมาแล้ว มาพิมพ์บอกในคอมเมนต์ได้นะ อ่า จากแต่จากที่พี่โอ๊ตได้ไปทดลองด้วยตัวเองหรืออะไรต่างๆนานา ก็พี่โอ๊ตกดกี่ทีมันก็ได้ ห้าสิบอะนะครับ แต่ว่าเห็นมันมีหลายคำตอบนะครับ ผมก็เลยเริ่มไม่มั่นใจนะครับ ตอนแรกผมก็จะกะจะฟันธงว่าเออมัน damage มันเหลือ ห้าสิบ นะครับ จาก หกสิบ นะ โอเค ก็ประมาณนี้ แล้วก็ การผลักนะครับผมก็ยังไม่ได้มีการแก้ไขนะครับ มันยังผลักปิวผลักกระเด็นผลักลอยผลักแล้วก็ bug อยู่นะครับ ถ้าใครเล่น skill นินจานะครับผมนะ skill ไอ้สลิงอันเนี้ยนะครับ แล้วก็ทำการโหนสลิงมาแล้วมาเจอจ๊ะกันกับคลาสนี้นะครับผมและคลาสเนี้ยมันผลักใส่หน้าคุณทีนึงนะ นินจา bug เลยครับผมนะสลิงขาดแต่ยังท่ายังท่าโหนอยู่ นะครับสลิงขาดไปแล้วแต่มันยังทำท่าชูแขนอยู่นะครับเป็นซูเปอร์แมนเลยครับลอยค้างอยู่อย่างนั้นนะครับผมเนาะแล้วก็กดเปลี่ยนปืนไม่ได้กดสลับปืนไม่ได้กดสไลด์ไม่ได้กดวิ่งไม่ได้มันจะเป็นย่องย่องเดินเดินกดนั่งก็ไม่ได้ทำ สตีนอะไรไม่ได้เลยแล้วก็ตายหาไปนะครับโอเค เนาะต่อมานะครับผมมีการปรับ skill ของโล่นะครับได้ buff ขึ้นมาก็คือสามารถกางได้สองครั้งถ้าอัพ skill แล้วถ้ายังไม่อัพ skill ใช้ได้หนึ่งครั้งนะครับผมเหมือนกับ class Shockwave เลยอ่าก็แต่ว่ามันจะมีนิดนึงก็คือ เรากางโล่มาหนึ่งแผ่นแล้วนะครับผมเมื่อเรากางโล่อันที่สองนะครับแผ่นแรกมันจะหดลงไปแล้วแผ่นที่สองมันจะโผล่ขึ้นมาแทนนะครับ ก็ ไอ เท่ากับว่า skill เนี้ยมันฉายแฟลชอ่ะยิงแฟลชใส่หน้าเขาถ่ายรูปเขาได้สองครั้งนะครับผมอ่าแต่หลักๆเลยอาพับคลาสโล่ก็คือกดไม่ติดครับเนาะใครเล่นคลาสโล่ประจำจะรู้กันว่าเออมึง buff มาเนี่ยกดกลางโล่ได้สองครั้งก็จริงนะครับผมโอ้โหมันดูโหดมากเลยมันดูว้าวมากๆเห็นแล้วขนลุกเลยครับผมกด skill ไม่ติดนะครับเนาะมันแล้วแต่เหลี่ยมนะครับมันแล้วแต่เหลี่ยมซึ่งเหลี่ยมที่จะกางโล่ได้แบบเต็มใบเนี่ย หายากเหมือนกันในโหมดนี้นะครับอ่า ซึ่งโหมดอื่นมันก็ไม่มีอยู่แล้วใช่ไหมเอออ่ะต่อมา class Spotter นะครับผมตอนนี้ใช้ได้สองครั้งเหมือนกันแต่ ใช้ได้สองครั้งตั้งแต่ต้นเกมเลยก็คือสามารถสะสม stack ได้สองครั้งตั้งแต่แรกเลยแล้วก็เมื่ออัพ skill แล้วก็จะ cooldown เร็วขึ้นนะครับผมนะใครชอบสายแบบบึมบัมบึมบัมนะครับผมก็ตอนนี้กดซ้ายกดขวาได้เลยนะครับใช้ได้สองครั้งนะครับ ก็ให้ cooldown มันเต็มก่อนสองอันนะแล้วก็กดปับปับไปแต่ว่า cooldown skill นี้ค่อนข้างนานมากนะครับผมก็ อ่า manage มันให้ดีนะอ่าบริหารมันให้ดีก็ลองดูนะครับก็เป็นคลาสที่น่าสนใจขึ้นมาเลยต่อมานะครับผมในส่วนของคลาสตัวจรวด missile นะครับผมอ่าตัวนี้โดน nerf ในเรื่องของเลือด เลือดของตัวป้อมนะครับผมพังง่ายขึ้นนะครับผมไม่รู้ว่าจำนวนเลือดเนี่ยมันตอนแรกเท่าไหร่แล้วก็ลดลงมาเท่าไหร่แต่ว่าอ่ามันค่อนข้างบาง ลงเยอะเลยจากที่มันแบบโอ้โหยิงหมดแม็กก็ไม่พังนะครับตอนนี้ก็ยิง เอ เค สี่สิบเจ็ด ประมาณสักสามสิบนัดนะครับหรือปาระเบิด grenade หนึ่งลูกใส่มันเต็มๆเลยแล้วก็ยิงอีกสองนัดก็พังแล้วนะครับผมนะก็พังง่ายขึ้นเยอะหรือลูกซองยิงนัดเดียวนะครับไอ้ที่เป็น เอช เอส นะแต่ถ้าเป็นพวกปืนอื่นก็ อ่าอาจจะเป็นลูกซองสองนัดนะครับผมยิงลูกซองสองนัดก็พังแล้วนะครับอ่าแล้วก็ nerf ในส่วนของอ่าระยะห่างในการยิงแต่ละครั้งนะครับผมระยะห่างของการยิงแต่ละครั้งก็โดนยืดออกไปก็อย่างเช่น patch ที่แล้ว มันตั้งปุ๊บ มันก็ยิงเลยใช่ไหมตั้งปุ๊บรอแป๊บหนึ่งยิงเลยนะครับ อ่า แล้วก็เมื่อยิงไปแล้ว มันยิงไปจนหมดหนึ่งชุดแล้ว ชุดที่สอง มันก็แป๊บเดียวยิงเลยนะครับ อ่า ซึ่งตอนนี้โดน nerf ในส่วนของชุดที่สองเนี่ย มันยิงช้าลงนะครับ ก็คือตั้งครั้งแรกรอแป๊บหนึ่งยิงยังเหมือนเดิมนะครับ damage เท่าเดิมเลย ทุกอย่างเหมือนเดิมและยกเว้นแค่เลือดมันน้อยลงใช่ไหมแต่พอมันจะยิงชุดที่สองเนี่ย กว่ามันจะยิงชุดที่สองเนี่ยช้าลงมากๆเลยนะครับ ก็ลองดูนะครับ มันก็มีการ nerf มาแล้วนะ ก็คลาสนี้ก็ค่อนข้างที่จะเริ่มรับมือได้มากขึ้นนะครับผมนะในการสู้ที่โล่งนะครับ อันเนี้ยมันจะเป็นคลาสที่โหดมากเลยเวลาสู้ในพื้นที่โล่งนะครับ โอเค ก็ก็ประมาณนี้ก็ล่อ <laughs> ก็ล่อล่อล่อทำไมนะครับ โอเคนะก็ในส่วนของ class skill นะจบไปในส่วนของปืนนะครับผมก็จบไป คราวนี้มาในส่วนของ bug นิดนึงนะครับผมกลับไปที่ skill ครับ <laughs> อ่าพอนึกถึง bug นึกถึงนี่เลยครับผม ตอนนี้ใครที่เล่น class Smoke อยู่ก็เสียใจด้วยนิดนึงนะครับผมก็ อ่า class Smoke เนี่ย ตอนนี้ปกติแล้ว class Smoke เวลาเราปาไปนะครับผมแล้ว skill ทำงาน คนที่อยู่ในภายใต้ควันของเราเนี่ย เราจะมองเห็นคนในนั้นเป็นตัวเหลืองๆ ใช่ไหมอ่า ตอนนี้มันมี bug ครับผมคือทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้ว แต่ไม่ว่าเขาจะเล่นคลาสอะไร ไม่ว่าเขาจะเล่น skill อะไรเล่นอาชีพอะไรนะครับผมเขามองเห็นเราด้วยครับผม และเขาก็มองเห็นคนอื่นทุกคนเลยที่อยู่ในนั้น สมมุติ อ่าสองทีมแปดตัวนะครับ ยืนอยู่ใน smoke เนี่ยมองเห็นหมดเลย ต่างคนต่างเห็นเห็นทุกคนไม่มีใครไม่เห็นนะครับอ่าประมาณนี้นะครับผมเป็น bug ที่ทำให้ Smoke เล่นยากขึ้นไปเลยครับผมยากมากๆเลยแทบจะช่วยอะไรไม่ได้เลยสำหรับ Smoke นะครับ ต่างคนต่างเห็นนะครับผมเนาะก็สู้ๆนะ เดี๋ยวมันก็แก้ ถ้าอันเนี้ยผมว่าแก้มันไม่ไม่นานไม่นานก็แก้แล้วนะครับ ถ้าเป็น bug ประเภทนี้นะครับผมส่วน bug อีกประเภทหนึ่งที่คิดว่าอาจจะนานนะครับผมก็จะเป็นอยู่ใน map ของ Isolate นะครับ แต่ว่า map Blackout ผมไม่ได้เล่นอยู่แล้ว ผมก็ไม่มั่นใจว่าอ่า map Blackout เนี่ยเป็นยังไง แต่ว่าใน Isolate เนี่ยผมก็จะเข้าไปให้ดูแล้วมันก็เออเนาะ <laughs> เน็ตบูดเน็ตบูดหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวจะชี้ให้ดูนิดนึงนะครับผมผมอาจจะไม่สะดวกบินไปให้ดูนะครับ ก็มันจะเป็นในส่วนของโซนทางเนี้ยครับนะ จะเป็นในส่วนของโซนนี้นะครับ หรือไม่ก็แถวเนี้ยสักสักสักจุดหนึ่งอะแถว Overgrown เนี่ยนะครับ มันจะมี แผ่นน้ำแข็งอยู่ อ๋อ ผมรู้ตรงตรงตรงนี้เลย เป๊ะๆเลย อ่ะ ตรง mark ส้มเป๊ะๆเลย ไปลองดูนะ ตรงเนี้ยมันจะมี bug อยู่ก็คือ อ่า เราจะเห็นเป็นเหมือนพื้นน้ำแข็ง แต่พอเราวิ่งไปมันทะลุ นะครับ มันเป็นอารมณ์เหมือน map ยังทำไม่เสร็จนะครับ ก็ไปลองวิ่งเล่นแถวนั้นดูหรือลากคนมาสู้กันตรงนั้นดูอะรับรองมันคุณจะเห็นอะไรตลกตลกเยอะเลยตรงนั้นนะครับผมก็ไป ไปลองทดสอบไปลองดูกันได้นะครับผมก็ เป็นความแปลกใหม่นะครับผมเนาะเป็นความแปลกใหม่ที่ไม่ใหม่ นะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังจนจบนะครับผมผมก็พยายามอ่าไปให้มันเร็วที่สุดแล้วนะครับผมก็อ่า จะสิบสามนาทีเนาะสิบห้านาทีก็ว่าไปนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆมีคำถามอะไรก็ มาถามใน stream นะครับผมแล้วก็หรือไม่ก็พิมพ์ถามเอาไว้ในทางเนี่ยใน YouTube นี่ก็ได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวยังไงก็ อืม ตามนั้นแหละนะครับอืมตามนั้นเลยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ เนาะที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับหวังว่ามันจะมีประโยชน์นะครับ อ่าตามนี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไปหรือไม่ก็เจอกันใน stream นะครับนะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาห้าโมงเย็นนะครับ จบๆไปแล้ว นะบ๊ายบาย